สวัสดีค่ะ ต้องขอโทษที่ภาพต้องไม่นิ่งนะคะ เพราะว่าใช้ iPad ถ่ายวิดีโอ เพราะมือถือเต็มหมดเลย แปลกใจ อะไรก็ไม่รู้ เนี่ยค่ะ พอมองออกไปเรือตำรวจนะคะ หลายลำเลย ตรงจุดนั้นถ้าไปดูข้างนอกมันจะเป็นไม่ไกลจากตึก UN นะคะ เนี่ยตึก UN จะอยู่ตรงนี้แต่ว่ามันมองไม่เห็น มันจับภาพให้ดูไม่ได้ มันติดผนังอพาร์ตเมนต์ แต่ถ้าลงไปข้างล่างเนี่ยตรงนั้นน่าจะรู้เลยว่าเป็นตึก UN ตึกองค์การสหประชาชาติ ซึ่งเรือลำนี้ลำใหญ่มีลำเล็กอีก สีเดียวกันเห็นไหมคะ จอดเรียงราย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร อาจจะมีประชุมมั้งค่ะ จอดอยู่ อ๋อ ยังมีสีขาวอยู่ตรงนั้นด้วยนะ นั่นน่ะ ไม่รู้นะคะ อาจจะมีการประชุมไม่มีเหตุร้ายค่ะ ไม่ใช่ว่าพูดแล้วเหมือนมีเหตุร้าย ไม่มีเหตุร้ายนะคะ เหตุการณ์ปกติ ต้องมีการประชุม ต้องมีการประชุมค่ะโอ้อยากลงไปดูข้างล่าง คราวนี้มาดูข้างล่าง เพิ่งไปดูพยากรณ์อากาศค่ะ เขาเตือนว่าจะมี Winter Storm Winter Storm ตอนนี้มันก็คือพายุหิมะนั่นแหละ ของแมนฮัตตันนะคะ เขาเตือนของแมนฮัตตันเนี่ย ถ้าหากมีพายุหิมะจริงๆ ได้เล่นหิมะแล้วพรุ่งนี้ วันนี้หิมะตกเมื่อเช้านี้ยังขาวเต็มพื้นนะ ที่ตอม่อนั้นจะพื้นจะขาวหมดเลยค่ะ พอตอนนี้ละลายแล้ว แต่ถ้าสังเกตให้ดีๆ ก็จะเห็นหิมะ ซึ่งที่มันละลายมันอาจจะเป็นหิมะกับฝนปนกัน แล้วตั้งแต่คืนนี้จนกระทั่งถึงพรุ่งนี้ พรุ่งนี้นี่ 100% ทั้งวันเลยนะคะ จะได้ลุยหิมะแล้วแหละครั้งเนี้ย มาดูต้นนี้ มันต้องเป็นแก้วมังกรสีเหลือง ไม่ใช่กระบองเพชรแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าจำได้ว่าเมื่อ3 ปีที่แล้วอ่ะ เป็นปีที่เห็นแก้วมังกรสีเหลืองครั้งแรกก็ลองซื้อมาชิม จากนั้นก็เอาเม็ดนะคะมาโรยในกระถาง โรย2 ครั้ง 3 ครั้งเลยนะคะ ปรากฏว่างอกขึ้นมา นี่พองอกขึ้นมาก็จำไม่ได้สิว่าเป็นกระบองเพชรหรือว่าเป็นแก้วมังกร น่าจะเป็นแก้วมังกร ดูสิ หูเสือ งามมากเลย ลักษณะอย่างนี้จะไม่เหมือนหูเสือ แต่ถ้าหากว่าปลูกที่บ้านเราอ่ะ มันจะมองเป็นหูเสือเลยนะคะ เป็นมนมน ปลายจะมนแต่ตรงนี้ปลายแหลม มีลักษณะคล้ายกับใบสาบเสือซะด้วยซ้ำ น่าปลูก ปลูกเถอะ ปลูกเลย เพลี้ยไม่กิน แก้คัดจมูก แก้จาม แก้ไอ แก้ระคายคอนะคะ พูดซ้ำ ขออวด กฐินหน่อย กฐินจากเมืองไทยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้กลับไทยหรือเปล่า เบื่อที่สุดเลยคือการกักตัว เบื่อมากๆ นี่ก็ผักปลังแดง เม็ดเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ แต่ไม่ตายนะคะ เม็ดนี่สิหล่นลงมาก็จะงอก คราวนี้ก็มาดูในกระถางเนี้ย กระถางเดิม นั่นผักปลังนะ ผักปลังแดงนะคะ นั่นน่ะ เนี่ย ส่วนตรงม่วงๆนี้น่าจะเป็นพริกม่วงแน่นอน พริกม่วงแน่นอนค่ะ วันก่อนก็เอา แก้วมังกรเหลืองมาโรยตรงนี้นะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ นี่ นี่ ตรงนี้เลย ก็จะรอดูว่า จะงอกขึ้นมาไหม ถ้างอกถ้าเป็นแบบนั้นนะชัวร์เลย แก้วมังกรเหลือง กระถางเลอะนะคะ เพราะอพาร์ตเมนต์น่ะ ถึงเราจะอยู่ชั้นที่สูงขึ้นมา อยู่ชั้นที่ 18 ค่ะ ฝุ่นเยอะมาก เพราะว่ามันแทรกเข้ามาตามขอบหน้าต่างเนี่ยค่ะ ขอบหน้าต่างบางมากนะ เท่ากับกระดาษแทรกเข้าไปถึงจะไปได้ แต่แปลกใจว่าเนี่ยมันแทรกเข้าไปได้ยังไง ทั้งตำลึงแล้วก็ทั้งผักปลัง มันแทรก ขอบหน้าต่างออกไปได้ยังไงก็ไม่รู้ ฝุ่นเยอะมากค่ะ ต้องเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดให้ดูแล้วถึงจะรู้ว่าดำปื๋อเลย ทำความสะอาดยังไม่ไหวตอนนี้เพราะมันต้องยกกระถางที่วางอยู่ตรงนี้ออกไปฮะ พริกต้นนี้เด็ดใบทิ้งเลย เด็ดยอดด้วย เพราะว่าเพลี้ยเยอะมาก เดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาอีก แล้วคิดว่าไม่ใช่ Carolina Reaper เพราะว่าก้านไม่เป็นสีม่วง ถ้า Carolina Reaper นะ ก้านใบ จะเป็นสีม่วงแล้วต้นก็เป็นสีออกม่วงๆ ดูสิ ดูพริก พริกแมงป่อง อ๋อ ลืมให้ดู ดูอันนี้คือมะอึกค่ะ เอาเม็ดมาโรย 6 ปีแล้วนะ 7 ปีซะด้วยซ้ำ เชื่อไหม งอกมาใหม่ทุกปีเลย คือโรยครั้งเดียวค่ะ เมื่อ 7 ปีที่แล้ว ก็งอกขึ้นมาอีก ต้นนี้เขาอุตส่าห์งอกขึ้นมาให้เห็นต้นเดียว จะหากระถาง แยกไปใส่กระถางแล้วก็จะหาที่วาง เคยปลูกแล้วล่ะค่ะ ออกดอกดีใจแต่ดีใจได้เห็นดอกมาอึกนึกว่าจะมีลูกไม่ติดลูกเลยค่ะ ดอกร่วง อ้าวลืมให้ดูกระถางนี้ อันนี้เป็นหูเสือที่ตัด แล้วก็จะลองเอาไปปลูกในกระถางดูสิว่าจะงอกไหมค่ะ อันนี้เป็นกระถางย่านางนะคะ เขลอเองนะ ไม่ใช่ว่าไม่ใส่ใจกระถางปลูกต้นไม้ค่ะมันแปลก ตอนรดน้ำไม่ได้รดให้ล้นนะ แต่ขอบมันจะเลอะแบบนั้นค่ะ นี่เป็นย่านางจากไทย นี่ก็เหมือนกัน ต้องคอยเช็ดใบไม่งั้นแล้วฝุ่นเกาะเต็มเลย ย่านางทนค่ะ เป็นพืชที่ทน นี่ต่อมาตรงนี้ก็เป็นถั่วลิสง เก็บจากฟาร์มพริกนั่นแหละค่ะ มันจะมีบางเม็ดงอกเป็นต้นก็เลยเอามาฝังในกระถางนี้ งอกเป็นต้นเลย ถ้าหากแยกลงกระถางเดียวนะ แต่ต้องเป็นกระถางทรงลึก ได้กินจริงๆนะคะ แต่อันนี้ปลูกเอาไนโตรเจนเท่านั้น ส่วนนั้นเป็นมะกล่องข้าวดูสิโตไวมาก น่าปลูกค่ะ อย่าลืมหามาปลูกนะคะ อย่าปล่อยให้สูญพันธุ์ โดยเฉพาะคนที่มีน้ำตาลในเลือดสูงหรือคนที่มีเบาหวานนั่นแหละค่ะ ให้ตัดทั้งก้านเลยและใบไปต้มน้ำดื่ม สรรพคุณอื่นๆ ไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะว่าลืมแล้ว ที่จำได้คือช่วยลดน้ำตาลในเลือด ส่วนอันนั้นเป็นจากนารายณ์คือแปะตำปึง อันนี้ก็เอามาจากไทยนะคะ ไม่ใช่เอามาได้ง่ายๆนะ พอมาถึงรีบเอาแช่น้ำ แช่น้ำแล้วปรากฏว่าปลูกได้จริงๆ ปลูกติดจริงๆ แล้วปลูกได้งามมากๆ แต่ตอนนี้ค่ะ เหลืออยู่เท่านี้ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นแปะตำปึงของไทย หรือว่าของอาม่าคนจีนในนิวยอร์กซิตี้ที่ให้มา เพราะเป็นสีม่วงเห็นไหมคะ ที่เอามาจากไทยค่ะ เป็นสีเขียว ทีนี้ ตรงนี้ไม่ได้ตัดกิ่งมาลงนะจำได้ อาจจะเอากิ่งมาลงใช่ ตอนนั้นยังปลูกได้อยู่ งามงามแล้วก็เลื้อยยาวขึ้นมา เลื้อยขึ้นมา ถึงตรงเนี้ย เนี่ย เยอะกว่านี้ด้วยนะคะ แต่เขาตายไป คราวนี้มาดูตรงนี้สิ โทษนะคะ ตรงนี้ นี่ ที่เห็นเปลือกไข่อ่ะ คือ ไม่รู้จะเรียกยังไง เรียกกิ่งก็ไม่ใช่กิ่ง เรียกต้นนั่นแหละค่ะ คือต้นของแปะตำปึงหรือจากนารายณ์เนี่ย พอเลื้อยมาค่ะยาวไปถึงนู่น ก็ลองเอาดินกลบ แล้วก็รดน้ำสม่ำเสมอ ก็ปรากฏว่าเขาเกิดมาเป็นต้นนี้แหละ เนี่ยค่ะ เกิดมาเป็นต้นนี้แล้วต้นนู้น อู้หลายต้นแล้วงามมากๆเลย คิดว่าเดือนมีนาเขาต้องงาม เช่นเดียวกันกับย่านางค่ะ ย่านางค่ะ พอเลื้อยมา ก็จะเอาดินกลบ อันนี้เป็นพริกปีศาจนะคะ ที่เอามาปักไว้ตรงนี้ เพราะเชื่อว่าพริกปีศาจความเผ็ดน่ะ กลิ่นของพริกไล่เพลี้ยได้ นี่เห็นไหมเนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ นี่ตรงเนี้ย เป็นเครือย่านางที่เอาดินกลบไว้ เขาก็งอกเป็นต้นใหม่ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ที่ก็เอาก้อนหินทับไว้เห็นไหม ก็งอกมาเป็นต้นใหม่ เครือย่านางถ้าหากแก่จริงๆทำได้จริงๆ นี่อีกค่ะ นี่ อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นเครือย่านาง อันนั้นเป็นเปลือกไข่นะคะ ได้ปลูกแล้วมีความสุข ออมแซบก็ยังออกดอกอยู่ค่ะ ดีที่ปีนี้ไม่หนาวจัด ถ้าหนาวจัดน่ะ ออมแซบพิงกระจกอยู่แบบนั้นน่ะ จะใบลวก เพราะว่าข้างนอกอากาศเย็นเจี๊ยบเป็นน้ำแข็งค่ะ แต่ปีนี้อุ่น แล้วตรงนี้มันใกล้ฮีทเครื่องเนี่ยค่ะ ที่เนี่ยได้ยินนะ เอาเข่าเคาะๆๆดังปึ้งๆเนี่ย เป็นเครื่องทำความอุ่นฮีเตอร์ ส่วนนั้นเป็นเคลม่วง ถอนมาจากสวนชุมชนที่เขาปล่อยทิ้งแล้วนะคะ พออากาศจะเข้าหนาวจัดเขาจะปล่อยแล้วพวกสลัดพวกเคลผักต่างๆ เขาก็จะปล่อยทิ้ง บางแปลงก็ถอน แต่แปลงนี้เขาไม่ถอน ก็ไปถอนมาปลูกไว้อยากได้เยอะกว่านี้ แต่มันไม่มีที่วางกระถางแล้วค่ะ ตรงนี้ก็เป็นหูเสือ ใบเล็กลงแล้วนะคะ เพราะว่าหูเสือพออายุมากขึ้นใบก็จะเล็กลง ยาวเฟื้อยเลย ปลูกไว้ในกล่องพลาสติก แค่เนี้ย กล่องเล็กๆแค่เนี้ย ส่วนตรงนั้นเป็นมะกรูด เอากิ่งมะกรูดมาจากบ้านพี่ที่เดินป่าด้วยกัน แล้วก็มาทำแบบควบแน่นคือใส่ไว้ในขวดนี้แหละค่ะ แล้วก็เอาฝา เอาอีกส่วนหนึ่งนะปิด แล้วก็ปิดฝา ปรากฏว่าไม่ตายค่ะ นี่ ลืมให้ดู นี่เป็นว่านหางจระเข้ ตอนนี้รู้วิธีแล้วว่านหางจระเข้ ต้องเอาอันนั้นมัดไว้เพราะไม่งั้นแล้วกาบค่ะ แผ่ออกกว้างเลยแหละ ดูสิ มัดไว้แล้วก็เอากิ่งไม้มาปักให้ยึดด้วยนะคะ รู้วิธีปลูกแล้วเดี๋ยวจะตัดปลูกค่ะ เพื่อให้ว่านหางจระเข้โต อุ้ยจะได้เล่นหิมะแล้ว แสดงว่าหิมะปนฝน แล้ววันนี้จะไปไชน่าทาวน์ด้วยนะ จะไปซื้อขนมเปี๊ยะของเวียดนามที่ไชน่าทาวน์อ้าวไปแล้ว เรือที่บอกน่ะไปแล้ว ฮะไม่มีแล้ว แต่ลำเล็กยังอยู่ค่ะ รู้สึกโป๊ะก็ต้องชะลอ โป๊ะโป๊ะโป๊ะชะลอเลย เห็นไหมโป๊ะลำนั้นค่ะ ปกติแล่นฉิวเลยนะ ชะลอ โอ้หิมะเริ่มตกหนัก เริ่มตกหนัก มันจะมืด แบบนี้แหละค่ะ ถ้าพายุหิมะจะมา มันจะเป็น มันจะมัวมัวมืดมืดแบบเนี้ย และตามถนนก็จะมีรถคันใหญ่โรยเกลือกับทราย ฮะ เริ่มอีกละ แต่ไปได้ หิมะตกยังเดินลุยหิมะได้ เพราะมันไม่เปียก แต่มันจะเจ็บหน้า เวลามันตีเข้ามาโดนหน้า ผิวหน้ามันเจ็บ เมื่อเช้ายืนทำคลิปอยู่ตรงนี้30 นาที ยืนทำคลิปอยู่ตรงนี้แต่ตัดสินใจคลิปนั้นไม่ปล่อยดีกว่า เพราะว่าพูดอะไรหลายอย่างไม่ปล่อยดีกว่าค่ะ คลิปเก็บเห็ดที่ยังไม่ได้ลงเฟซมีเยอะเลยนะคะ แต่ว่าที่ไม่ลงนั้นตัวเองยังไม่อยากดูเลยค่ะ คลิปเก็บเห็ด ทุกวันนี้มันเบื่อนะคะ ดูคลิปเก็บเห็ดเบื่อ แต่ว่าเก็บเห็ดนั้นน่ะสนุก ก็เลยไม่อยากเอาคลิปเก็บเห็ดลงแล้ว ไม่รู้จะลงคลิปอะไร เป็นคนที่ชอบคุย เป็นคนที่ชอบพูด แต่เวลาพูดแล้วมาเปิดฟังเสียงตัวเองที่พูดมันไม่น่าฟัง ชอบพูดมากๆนะคะ โดยเฉพาะเล่าความหลังโอ้ยชอบจริงๆ อุ้ยหิมะจะตกหนักแล้ว วันเสาร์เนี่ยทั้งวันค่ะ 100%ด้วย ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ถ้าหากเตือนพายุหิมะ หรือ Winter Storm นั้นนะแสดงว่าต้องมีหิมะ มีพายุจริงๆ ไม่มีแล้วเรือ แต่มองไม่เห็นแล้วลำเล็กๆ อาจจะยังอยู่ตรงนั้น อาจจะยังอยู่ค่ะ นั่นโป๊ะเห็นไหมคะ โป๊ะลำนั้นยังอยู่ที่เดิม เออ แปลก สงสัยเขาเคลียร์พื้นที่มีการประชุม จริงด้วยค่ะ มันจับภาพให้ดูไม่ได้ นอกจากลงไปข้างล่าง เออ แต่แปลกนะ ไม่มี โอ้ ที่ไม่มีเฮลิคอปเตอร์ เพราะ ถ้ามี ทัศนวิสัยแบบนี้ค่ะ สนามบิน cancel เที่ยวบินด้วยนะ ถ้ามีการเตือนพายุอะค่ะ ถึงไม่เห็นเฮลิคอปเตอร์ ปกติถ้ามีการประชุม เขาจะมีเฮลิคอปเตอร์วนหลายลำเลยนะคะ แล้วก็จะมีเรือจอดอยู่ เฮลิคอปเตอร์บินไม่ได้ มัน เป็น ลักษณะอากาศแบบนี้ค่ะ อันตราย ว้ายมืดลงมืดลง แต่ยังไงวันนี้จะต้องไปซื้อของ จะต้องไปซื้อของค่ะ โอ้ยไม่ได้ออกไปข้างนอกมาเกือบ2 อาทิตย์แล้ว เพราะว่าไม่อยากนั่งรถ subway ค่ะ ไม่อยากนั่งรถ subway คนเยอะในรถ subway เขาใช้ชีวิตตามปกติค่ะ ไปไหนตาม อุ้ยยิ่งไปไชน่าทาวน์ไปดูสิ คนเยอะเยอะ ไม่เชื่อค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ชม คนเยอะจริงๆ จะไปซื้อขนมเปี๊ยะ แล้วก็จะไปซื้อ ลืมแล้วค่ะ นึกไม่ออก ไปถึงคงนึกออก แต่ที่ไม่ซื้อคือมะขามหวาน มันจะเป็นแบรนด์ที่มีรูปช้างนะคะ เขียนว่าอะไรจำไม่ได้แล้ว มันเป็นมะขามเปรี้ยวเลยค่ะ กล่องหนึ่ง4 เหรียญกว่าเกือบ5 เหรียญ ว้าย เห็นไหมตก เริ่มตกหนักแล้ว นั่นน่ะ ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นเม็ดหิมะ ตอนนี้ไม่เป็นปุย เหมือนมันจะเหมือนกับฝนตกลงมา ขี้ฝุ่นเยอะมากๆค่ะ มันแทรกเข้ามากับกระจก โห แล้วตอนนี้ตรงนี้วางกระถางเต็มไปหมด มันก็เลยเก็บลำบาก มันเช็ดลำบากค่ะ นอกจากใช้ไม้ยาวๆค่ะ ถู โห มืดแล้วเห็นไหม ฝั่งแมนฮัตตันเริ่มมองไม่เห็นแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาเป็นกำลังใจขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆ ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีๆ เพื่อภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ ภูมิธรรมชาติดีกว่าวัคซีนหลายเท่า อันนี้จริงๆ แต่ภูมิคุ้มกันจะดีก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆค่ะ พักผ่อนเนี่ยสำคัญมากๆค่ะ การพักผ่อนและการออกกำลังกายและอาหารด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ